ปทุมธานี ท่านผู้ชมนักข่าวเราที่นั่นส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มหลังจากที่เพจ Social Hunter สองพันยี่สิบสอง ได้โพสต์คลิปเป็นวัยรุ่นชายสองคน
ค่ะ
เข้าไปหาเรื่องวัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่งกลางห้าง มีการบังคับให้ส่งมือถือแต่ทั้งคู่ไม่ยอม วัยรุ่นชายที่เข้ามาก่อเหตุเข้ามาตบหน้า แล้วใช้มีดแทงไปที่ทั้งคู่จนบาดเจ็บ อาจดูไล่เหตุการณ์วงจรปิดในห้างแห่งนี้ วัยรุ่นสองคนมายืนคุยอะไรกันบางอย่างกับชายหญิงคู่หนึ่งเอาตั้งแต่ต้นสิ ตรงตู้โชว์สินค้า
เนี่ยค่ะ ค่ะ คือท่าทางเหมือนจะมาหาเรื่องผู้ชายที่มากับแฟน
อืม
แล้วแฟนสาวเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ายืนบังแฟนหนุ่มเอาไว้ ไม่ให้เผชิญหน้ากับผู้ก่อเหตุแล้วสักพักนั่นนะคะหมวกกันน็อกยกมือฟาดไปที่ผู้หญิง
ฝั่งผู้หญิงตบกลับ
ใช่ค่ะ แล้วก็โต้เถียงกัน
นั่น
แล้วหลังจากนั้นอ่านั่นแหละ ก็เริ่มรุมทำร้ายกัน โดยฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้มีดแทงแขนผู้หญิง ได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็วิ่งไล่แทงฝ่ายผู้ชาย
อืม
ฝ่ายผู้เสียหายผู้ชายเนี่ยคือต้องวิ่งหนี แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็วิ่งตามไป
แล้วนี่
ตามมาด้วยคลิปนี้ค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ฝั่งผู้เสียหาย ผู้ชายเนี่ยนอนเลย
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยยืนบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่เนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห อ่ะ ระหว่างที่เราจะว่าต่อ โอ้ดูคลิปเหตุการณ์ไป นักข่าวของเราเมื่อวานนี้ไปที่บ้านพักย่านคลองหกปทุมธานีของผู้เสียหายชื่อคุณนวลพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ที่ยืนบังน้องผู้ชายอยู่ ทราบว่าเหตุเกิดวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกโมงเย็น คุณนวลพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด พานายณัฐวุฒิอายุ สิบเจ็ด ปีอายุน้อยกว่าแต่เป็นแฟนหนุ่ม ไปเลือกเช่าพระเครื่องที่ห้างสรรพสินค้าย่านคลองหกปทุมธานี เธอบอกมีวัยรุ่นสองคนเดินตามมาถามว่าแฟนตนชื่อนี้ใช่ไหม
เธอก็เลยตอบไปว่าไม่ใช่น่าจะผิดคนแล้ว
แต่
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยกล่าวหาว่าเธอโกหกแล้วก็สั่งให้แฟนหนุ่มของเธอส่งโทรศัพท์มา
เธอไม่รู้จักสองคนที่ก่อเหตุก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องให้
แล้วก็ยืนบังแฟนหนุ่มไว้
ทำให้วัยรุ่นชายคู่กรณีโตเล็ก
ถือหมวกกันน็อกแล้วตบมาที่หน้าเธอหนึ่งครั้ง
แล้ว
ตบไปที่หน้าแฟนหนุ่มของเธออีกสองครั้ง
ทำให้เธอ
ตบสวนกลับไปหนึ่งที
แล้ววัยรุ่นผอมสูงชักมีดที่เหน็บไปออกมาจะแทงที่ท้องเธอ
แต่เธอเนี่ยเอามือปัดเอาไว้ได้
คมมีดก็เลยเข้าที่แขนซ้ายสองแผลเย็บไปเท่าไหร่
สิบสองเข็มค่ะ
จากนั้น
วัยรุ่นทั้งสองคนก็วิ่งไล่แฟนหนุ่มของเธอจนกระทั่งไปล้มอยู่ตรงหน้าร้านไก่ทอด
โชคดีที่แฟนเธอไม่บาดเจ็บมากถูกคมมีดถากเล็กน้อยที่ใบหน้าและลำคอ แต่มีแผลถูกตบและต่อยหลายครั้งที่ใบหน้า
ตามเข้ามาจากทางข้างหลัง แล้วก็เดินเข้ามาทักแฟนหนูว่า เออได้ชื่อนี้ชื่อนี้หรือเปล่าแล้วก็ได้ได้รู้จักพวกนี้ไหมหนูก็เลยบอกว่าไม่ใช่ค่ะพี่ผิดคนแล้วน่าจะคนละคนกันทีนี้เขาก็พูดว่า ไม่ใช่เหมือนพวกหนูโกหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบ ขู่ว่าแบบงั้นเอาโทรศัพท์มาอะไรอย่างเงี้ยขอโทรศัพท์แฟนนะคะแล้วหนูก็แบบไม่รู้จักหนูก็เลยไม่กล้าให้ทีนี้หนูก็เลยยืนยืนบังแฟนไว้เพราะว่าเหมือนเขามีของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตบตบหน้าแฟนหนูก่อนสองทีแล้วก็ตบหน้าหนูมาทีนึงแล้วทีนี้หนูดันไปตบเขากลับแล้วเขาก็ควักมีดนะคะอาวุธมีดที่ข้างหน้าออกมาแทงที่แขนหนูสองแผลแล้วก็วิ่งไล่แทงแฟนหนูไปล้มอยู่ตรงหน้า เค เอฟ ซี อะค่ะแล้วก็ แทงเลยแล้วก็รุมกระทืบแล้วพอดีว่าหนูก็วิ่งตามไปแล้วก็ เอากีตาร์โยนใส่เขาไปเพราะว่ากลัวเขาแทงแล้วทีนี้เขาก็เลยวิ่งหนีเพราะว่าคนเริ่มมามุงเยอะขึ้นแล้วอะค่ะทราบตัวคนทำแล้วค่ะกำลังรอออกตามตัวอยู่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วแล้วแวกเดียวกันหมดเลยค่ะในคลองหกหมดเลย
ท่านผู้ชม น้องผู้ชายณัฐวุฒิอายุสิบเจ็ดปีบอกว่ายังไง
บอกตอนที่ล้มลงอะค่ะโดนรุมเตะต่อยหลายครั้งแล้ว
ตอนที่ล้มน่ะ
เอามีดเนี่ยมาแทงด้วยนะคะแต่ว่าคมมีดไปติดกระเป๋าก็เลยแทงไม่เข้า
ตอนนั้นตัดสินใจหยิบกีตาร์ที่ร้านโยนใส่เพื่อป้องกันตัว ก่อนที่ประชาชนที่มาห้างเริ่มมามุงดูทำให้คนร้ายหนีไป หลังเกิดเหตุไปแจ้งความและ เมื่อวันที่หนึ่งตำรวจเรียกไปสอบปากคำชี้ภาพจากแฟ้มประวัติยืนยันจำหน้าได้แม่นแล้วบอกไม่ใช่สองคนนะมีสามคน
จริงๆมากันสามคนแต่ว่าอีกคนนึงยืนคุมเชิงอยู่ค่ะก็อยากให้ตำรวจจับทั้งหมดให้ได้เร็วๆ
นี่ยังต้องจ่ายเงินค่ากีตาร์นะ
ใช่ที่โยนใส่ฝั่งคนก่อเหตุเพื่อป้องกันตัวค่ะ
ร้านกีตาร์ก็ขอให้ชดใช้ สี่พัน บาท ขณะที่ท่านผู้ชม ปรากฏว่า หลังจากเรื่องนี้ปรากฏเป็นข่าวในโซเชียล ปัจจุบันเนี่ยโซเชียล แทบจะเรียกได้ว่าเป็นตำรวจแล้ว ท่านผู้ชม อาจสามารถจะรื้อค้นหรือเอาผู้เกี่ยวข้องเข้ามา บอกว่ามันเคยเกิดอะไร มีรายหนึ่งบอกเคยถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อเหตุ เป็นผู้หญิงด้วยนะ ไปซื้อขนมหวานกับแฟนที่ร้านขนมหวานในซอยพรที่สารเลียบคลองหกปทุมธานีวันยี่สิบห้าธันวาคมวันคริสต์มาส
แล้ววัยรุ่นชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวแล้วก็จำหมายเลขทะเบียนได้ชัดเจนเลยนะคะ
เข้ามาหาเรื่องว่ามองหน้ากูทำไม
จากนั้นก็ตบเข้าที่กกหูซ้ายของเธอ
ดูมุ่งเป้าผู้หญิงนะเนี่ย
แล้วก็โชว์ปืนข่มขู่แล้วก็ขี่รถหนีไปเธอบอกเธองงมากไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วเธอท้องอยู่ห้าเดือนด้วยนะคะ
เมื่อเอาเรื่องไปโพสต์ก็มีคนให้ข้อมูลอีก
ว่าโดนแบบเดียวกันนี่แหละค่ะผู้เสียหายหลายรายเลย
ย้อนกลับไปต้นเดือนธันวาคม
มีเพื่อนรุ่นน้องของเธอก็โดนวัยรุ่นกลุ่มนี้เอาปืนตบหัวไปหกครั้งเห็นว่าเย็บหลายสิบเข็ม
อ่ะท่านผู้ชม เราตรวจสอบมีรายงานล่าสุดวัยรุ่นคนผอมสูงชื่อนายโด
อายุสิบห้า
วัยรุ่นชายตัวเล็กที่เข้าไปก่อนเนี่ย
ชื่อ X อายุ สิบเก้า
เคยก่อเหตุ
ไล่ทำร้ายชาวบ้านมาแล้วหลายครั้ง
แล้วเคยโยนประทัดใส่ชาวบ้าน
ใช่
มีความเหิมเกริม แม่ของนายเอ็กซ์ ท่านผู้ชม
ที่อายุ สิบเก้าอะค่ะ
นายเอ็กซ์โปรดฟังดีๆแม่บอกเพิ่งรู้ว่าลูกชายเป็นแทงคนในห้าง ลูกชายมาร้องไห้สำนึกผิดกับแม่อ้างว่าถูกผู้เสียหายผู้หญิงตบหน้าก่อนเราดูคลิป แล้วถูกผู้เสียหายผู้ชายเอากีตาร์ตี คุณแม่บอกลูกชายเนี่ยถ้าไม่ถูกทำร้ายก่อนจะไม่เคยคานทำร้ายใครอย่างแน่นอน นี่แม่กลัวลูกจะเครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายก็เลยตัดสินใจบอกลูกลูกหลบไปเที่ยวก่อน แล้วแม่ยังบอกลูกชายไม่ใช่คนเกเร
แต่ว่าเสียคนเพราะว่าไปคบกับนายโด้คนที่อายุ สิบห้า นั่นแหละพาลูกคุณแม่ไปเสียคน
อ่าขอโทษผู้เสียหายด้วย
ยินดีจะชดใช้ค่ากีตาร์ให้
อ่าแม่บอกให้ลูกหลบไปเที่ยวเหรอครับ อ่าตำรวจว่ายังไง
ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วเป็นเยาวชนมีประวัติก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
อืม อ่ะแต่นี่มันน่ากลัวเพราะในห้างเลย
ใช่ค่ะ
และเอามีดเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ แจ้งมาจากสวนนงนุชพัทยาเขาจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่สำหรับคนที่เกิดเดือนนี้
ฟรีบัตร
มกรา